สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับมาตามแนวทางปู่ 38โค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผมเนาะ มาตามแนวทางปู่ 38โค้งสุดท้ายครับเพราะว่าครับผมเนาะมื้ออื่นนี้ครับ จะได้เกี่ยวข้าวแล้วครับผมเนาะเลยมาตามให้ FC ทางช่องก่อนครับ <coughs> ปูครับจังไดน้อปู <laughs> ฟันดีปะปูนะปู
ยัง โอ้ยบ่ฟันดอกโอ้
ฮะบ่ฟันบ่ปู
ฟัน บ่ฟัน <laughs> ฟันบ่คิวดอกฟันบ่คิวดอก
ครับผม
ถ้าฟันมันได้ ฟันมาไปหน้าทุ่งพุ่นอยู่บ้านลัก15
ครับ
<laughs> ลัก15บ้านอยู่หั่นบ่ฟันเกี่ยวว่า
หลัก15เสียปู
อยู่หน้าหั่นดอก
อ๋อ ครับผม
<laughs> ลัก15มันบ่คิวดอกฟันนั่น
ครับ
แต่ว่า0กับ1น่ะหลัก10ล่าง
หลักสิบล่างที่ปู
แม่นน่ะ0 กับ 1แม่น
0 กับ1
กูก็มัก16 17 18นี่ล่ะ
หืม
16 17 18
16 17 18
แม่น06 07 08เนี่ย
06 07 08
แต่ว่าปู่มัก1ว่าแฮง
มักหนึ่งเด้อปู
16 16 18ไปเถอะ
ครับผม
<laughs> มักลักหนึ่งปู่มักลักหนึ่ง
มักหนึ่งล่างเด้อปู
แม่น
เด่นหนึ่งรองศูนย์นะครับ ปูว่าครับผมเนาะ
หลัก10มันเนี่ย หลัก10นี่ที่
ใส่ปูหลักสิบ หลักสิบล่างที่ปู
มา
นี่บ่
แม่น
0กับ1
มากันนี่แปด
งวดที่แล้ว8กับ9มาที่8เลขออกล่าง8 7 6กับ7ออก6 1อ๋อครับผม <coughs> เง่าปูเนาะ หลักสิบล่างครับผม นี่ครับเดินเง่ามาก
สูตรก็ยาวกันสูตรอันที่โตนมาชนกับ0กับ1คือกัน
สี่ตัวที่ปู
สี่โตนก็คือกัน0 0 1 3 4
หลักสิบล่าง
แม่นน่ะ
อีกสูตรหนึ่งได้0 1 3 4
นี่เด้อ นี่สูตรมัน
อ๋อ
นี่มันบ่ผิดจักเที่ยนี่ก็ได้
ครับผม
นี่ปู่ก็เอาไปเขียนอันเบิ่งมาหั่นน่ะ
ครับ
นี่ นี่
ครับผมปู
ปัดเลยพี่มันมาพี่บันมาอยู่พี่บันปู่มาพี่บัน
อ๋อ ครับผม <coughs> ลมพัดเย็นดีครับผมเนาะ
นี่เนาะ
อากาศเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว
เต็ม
ใส่ปู
นี่
0134เด้อปู
นี่มันเรียเต็มพ้นมันเพิ่มว่า
ครับผม
นี่นะว่าหันพวกเขามาตั้งไว้นี่เลย8นี่มาบอกนี่10หน่วย
ครับผมปู
สี่ตัวคือเงา สูตรนี้ก็ได้
อิหยังปูเนี่ยสองตัวเนี่ย
อันนี้ก็ล่างขึ้นกันนะ
ล่างคือกัน
แต่ว่าผมมันใจสูตรนี้แล้วมันบอกท่านพิเศษ0134
หลักสิบล่าง0134
นี่ก็นี่แหละลักหน่วยมันนี่สูตรนี่
678ติปู
นั่นแหละผู้มักถึงมันชน มีเท่านี้แหละ
อ๋อครับ แล้วปู ชุดบนเนี่ยปูเนี่ยปู
บนก็อยู่นี่
โค้งสุดท้ายได้ปูเด้อ <laughs> อีกประมาณ2 มือครับผมเนาะเลขก็ออกแล้วครับวันนี้14ครับ14 15 16อีก2มือครับผมเนาะ อีก 2วันเลขออกแล้ว
ชุดบน ชุดบนคลิปน้อยขึ้นกันนะ
หลักสิบหลักหน่วยติปู
ถึงเงาคือกันอันนี้นี่ก็ถึงเงาคือกันสูตรนี่10หน่วย10หน่วย
หลักสิบ0138หลักหน่วย1589ที่ปู
นี่
เท่านี้ก็98 96 78 46ครับผม
ถึงเงาถึงเงาเนี่ยสูตรนี่ก็ได้
ครับผมปู
หน้าหนึ่งเต็มคือกันเลยนี่
ครับ
โอ้ก็มัก3เลย
3บนที่ปู
แม่นอ่ะ3 38 39
38 39
แม่นอ่ะ
อ๋อครับ
38 39
38 39ปูว่าครับผม แล้วปูอยากเล่าลูกสาวปูเด้งวดที่แล้วเขาบ่ ให้ผมไป2คู่59กับ64 <laughs> ปูไปให้หลายคล้ายคู่นี่เลยลูกสาวปูอ่ะ ครับ
มันถือเลขเล่าไปตัว
แม่นบ่ปู
มันถือเลขเล่าเลขเอียงก็เรียกกันหนึ่งอยู่ห้าน้อยติ
ข้าหน่อย
นั่นแหละมันถืออยู่
ครับผมปู
เลขเล่าเลขห้าน้อยมันถืออยู่
ครับ มาครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับสำหรับของปู่
นี่เป็น
38 นะครับ
เลขอะไร
ปู่38ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะ ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายปู่38ครับ
นี่เป็นอยู่ละ
งั้นมาปู ขอตัวเดียวปูมันใจตัวเดียวเลขวิ่งครับผมปู
โอ้ยปูมักหนึ่งแล้วเลขวิ่งล่างมักหนึ่งว่ะ
วิ่งล่างหนึ่งจะปู
หนึ่งร่องศูนย์
อ๋อครับ
ปูมักว่า
บน
บนก็มัก
เด่นยังปู
3นี่เลย
เด่นที่3บนเด่นที่3ครับ
38 39นี่คือนี่แหละ
38 39ที่ปู
แม่นละ
38 39ล่างมันนี่
ล่างก็ มา
ล่าง0กับ1ดิปู
0กับ1มาคิด
เด่นที่1มาปู
แม่นเรื่องที่หนึ่ง
เลยปูบ่เนี่ย
3
1ยัง ล่างไหม
1 1 1 6 1 1 8ไป1
7
6 1 7 1 8นี่แหละมักหนึ่ง
ฮะ 1 6 1 7 1 8
นั่นแหละ0กับ06 07 08เนี่ย
0 6 0 7 0 8ครับผมปู
ผู้มักตัวนี้แหละ16กับ18เนี่ย
16 18
นั่น
16 18ครับผมเนาะปูว่าครับ
เพราะว่ามัน
วันนี้14แล้ว ล่าง ไหมา6คู่ครับผมเนาะบนไหมา2คู่ครับปู38เด้อครับผม นี่ครับ
มักเลย
แล้วปู ขอเม็ดเดียวนะปูมักแห้งๆปูตัวใดปู ที่ว่ามักแห้งๆไหม
ผม มักแห้งกับ16นี่แหละ
16ล่าง
แม่น
อ๋อครับผมเนาะปูว่า มักแห้งๆครับผมเนาะก็คือ16ครับ
16ล่าง
16ล่างเด้อครับผมเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผม ปูว่ามักแห้งๆก็คือ16ล่างครับผมเนาะนี่ครับ1 2 3อ่ะ เอาไป3ดาวครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับ
นี่แล้วก็ปูมาใส่ตัวนี้นะ
ในปู
16
ใส่
เนี่ย
อ๋อ
16
16
แม่น
ครับ
มาตัวนี้ มา7มา1มา16 16 เลย
บนเด่นที่3ครับ38 39ล่างเด่นที่0กับ1เด่นที่1ครับ16 17 18 06 07 08เน้นที่16แล้วก็18นะครับแต่ว่าปูมักก็คือว่า16ครับผมเนาะ สำหรับคนที่ชอบตัวเดียวครับ ก็ตามนี้ครับกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้สวัสดีครับ